สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไมค์ก็มีรถมารีวิวนะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นของน้องโก้นะคะ คันนี้เราก็จะไปส่งให้กับน้องโก้ที่อำนาจเจริญนะคะสำหรับรถที่น้องโก้เลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Ford Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ จะมาเป็นกระบะแคปยกสูง ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนิวตันเมตร ในชุดตกแต่งนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์สุดๆเลยนะคะ ไมค์ให้เป็นตัวส่วนลดให้กับน้องโก้ และก็เป็นตัวชุดแต่งฟรีรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทีละชิ้นงานกันเลยว่าไมค์ตกแต่งให้กับคันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวด้านบนเลยนะคะ ไมค์จะใส่เป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเต็มฝากระโปรงใหญ่ๆแบบนี้เลย จะทำเป็นสี two-tone นะคะ จะทำเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้าน และใส่เป็นตัวม้าสีแดงแบบนี้ มาพร้อมกับตัว Ranger อะคริลิกสีแดงบนฝากระโปรงให้กับน้องด้วยนะคะ อันนี้ก็คือช่วยกันออกแบบนะคะ มาพร้อมกับชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ที่เป็นทรงของ Raptor กระจังหน้าของเขาจะมาเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีแดง ในตัวฟอนต์นะคะ หรือว่าชุดแต่งนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้ดีไซน์เองได้หมดเลย และจะใส่เป็นตัวไฟ แอล อี ดี ทรงยาวแบบนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับชุดกันชนด้านหน้าตัวนี้ก็จะมาเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อยู่แล้วนะคะ เราจะทำเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงิน และเอกลักษณ์นะคะของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นไฟตัว C ตัวนี้เลย และจะบอกว่า เอ็กซ์ แอล Passport คันนี้จะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกเข้ามา ไมค์ก็จะใส่แบบว่าให้เต็มออปชั่นเลย มาพร้อมกับไฟหน้า Mustang นะคะ ตัวนี้ไมค์ก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ยกโคมเลยจะทำเป็นตัวครีบ Mustang นะคะ สามครีบ ตัว Daylight และใส่เป็นตัววงแหวนทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกับตัว Daily Eye สีน้ำเงิน เอาง่ายๆเลยก็คือยกโคมไปทำให้แบบว่าเป็น Full Option และก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบนะคะ อ่า ไฟหน้าให้กับลูกค้า มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อที่เป็นชุดงาน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ซุ้มล้อตัวนี้อยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีหมุดนะ แต่ลูกค้าท่านใดอยากใส่เป็นตัวหมุดตัวนี้ก็ได้เช่นกัน ในส่วนของตัวยางนะคะ จะมาพร้อมกับตัวยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ลายแม็กก็จะมาเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายตัวนี้เป็นลายที่ฮอตฮิตแล้วก็นิยมมากๆเลย สำหรับด้านข้างนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวลายสติกเกอร์ลายกราฟิกตัวนี้ อันนี้น้องก็เป็นคนเลือกเองนะคะ ออกแบบเองทั้งหมดเลย ฟิล์มออกรถกับไมค์ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ไมค์จะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้ารอบคัน และใส่ในตัวกันสาดทั้งสี่ด้าน มาพร้อมกับตัวราวหลังคาสีดำด้านด้วย เดี๋ยวไมค์จะพามาดูนะคะ ภายในกันบ้างว่ากระบะแคบของเรากว้างแค่ไหนนะคะ โอเค นี่เลยนะคะสำหรับตัวภายในกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ไฮไลท์อีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ภายในนะคะ จากเบาะผ้าตัวนี้นะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง และในส่วนของตัวจอนะคะ ไมค์ก็จะใส่ในส่วนของตัวกล้องถอยซ่อนโลโก้เข้าไปให้ด้วยนะคะ ก็จะแสดงผลบนหน้าจอ เดี๋ยวไมค์จะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกใช้เป็น roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander นะคะ เป็นทรงขายาวแบบมีไฟ อ่ะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ไม้ก็จะครอบให้กับลูกค้ารอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟท้ายครอบไฟหน้านะคะ ครอบฝาถังน้ำมัน หรือเบ้ารองมือปลายดาบแบบนี้นะคะสำหรับตัวกล้องถอยนะคะ ซ่อนโลโก้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่ไม้บอกว่าจะแสดงผลนะคะบนหน้าจออ่าและตัวนี้นะคะน้องบอกว่าอ่ะพี่ไม้ผมอยากได้ด้วยเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเบาแรงมากๆเลยนะคะ ก็บอกได้เลยว่าสะดวกสบายเวลาแบบว่าถือของหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยสำหรับตัวกันชนท้ายเหล็กตัวนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นงานของ Outlander ตัวนี้ก็มีห่วงลากจูงสีแดงให้กับลูกค้าด้วยไว้ใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ เป็นไงบ้างสำหรับกระบะแคปคันนี้ สวยงามแล้วก็ลงตัวนะ แล้วก็ไฮไลท์ก็อย่างที่บอกว่าเป็นชุดแต่งฟรีพร้อมกับตัวส่วนลดให้ด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ หรือจะเป็นเบอร์พี่บีมนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก สาม หก แปด เก้า นะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนนะคะ สามารถแจ้งกับเราทั้งสองคนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ